สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ Cameraman นะครับวันนี้อยู่กับเกม Pet Simulator X นะครับวันนี้พี่จะมามาสุ่มเจ้าสัตว์เลี้ยงสสารมืดกันนะครับตอนนี้พี่ก็ทำการสุ่มตัวละครจากตู้นี้เลยเพราะว่าพี่เติม game pass ทำให้สุ่มตู้แรกสามารถออกเป็น Gold หรือ Rainbow ได้ แล้วก็มีสิทธิ์ออกตัว rare ด้วยนะครับพี่ได้มาตัวหนึ่งด้วยแหละตัว rare โอเคอันนี้เป็นการอัดคลิปเปิดไข่เปิดกันไปแบบรัวๆเลยครับมันก็จะเกลือหน่อยๆพี่มีเงินอยู่ทั้งหมดสี่สิบล้านนะครับแต่พี่มาอัดคลิปช้าไปหน่อยโอเคสัตว์เลี้ยงทั้งหมดก็จะได้มาประมาณสี่ร้อยตัว แต่ไปทำแล้วได้ไม่กี่ร้อยตัวเองครับมันช่างน้อยซะเหลือเกินนะครับโอเคแล้วเราก็จะกรอไปอย่างรวดเร็วเปิดชึบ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 โอเคกินยาลืมกินยา ลืมกินยาลักกี้ถ้าเปิดกินยาแต่ลักกี้อาจจะได้ตัว rare สักตัวสองตัวสามตัวเลยก็ได้ แต่พี่ลืมเปิดนะ <laughs> สุ่มไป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  robot robot Cyber Fox สุ่มไปสุ่มไป robot Cyber Fox Cyber Fox robot robot Hyper Computer ก็มา Cyber Fox Cyber Fox Cyber Fox โอเคสุ่ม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  อย่างรัวครับผมสุ่มไปครับสุ่มไปครับ เกมนี้ Pay to win นะครับสามารถฟาร์มเงินสุ่มตัวละคร ใครอยากไวอยากเร็วก็สนับสนุน game pass เกมนี้ได้โอเคพี่ก็สุ่มเสร็จแล้วต่อไปก็จะไปทำเป็น Gold กับ Rainbow กัน ตัวที่เราสุ่มมานะครับนี่มีจำนวนเท่านี้เลยนะครับเราก็จะไปทำเป็น Gold กับ Rainbow กันไปกันเลยนะครับผม โอเคว้าไปเลยที่ shop นะครับเราจะไปทำเป็น Gold ก่อนสัตว์เลี้ยงสีทองไปที่ตู้นี้เลยครับการทำสัตว์เลี้ยงสีทองก็ใช้ สัตว์ทั้งหมดหกตัวจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือใครจะวัดดวงตามเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะครับแต่พี่ไม่วัดแน่นอนครับกว่าจะฟาร์มมาได้เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่านี่ครับเราก็กดเลยครับกดกดกดนี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคมันก็จะออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงสีทองครับผมนี่ได้มาแล้วโอเคไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ โอเคเทคนิคการฟาร์มเกมนี้ก็นะครับแล้วก็ทำสัตว์ที่มี damage สูงที่สุดมานะครับแล้วเราก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปเปิดสัตว์ครับแล้วก็มาทำสัตว์ให้มี damage ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นเกมแนวนี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละครับพี่ครับขอสัตว์หน่อยเอ่อไม่ให้ครับเพราะว่ายังสัตว์พี่ยังไม่ทำไม่เสร็จเลยครับ พยายามเล่นนะครับอะไรที่ได้มาง่ายๆมันจะไม่สำคัญนะครับยังไงก็น้องๆก็ลองเล่นเกมนี้ดู ถ้าเห็นว่ามันฟาร์มนานฟาร์มยากก็แสดงว่าน้องไม่ได้ถูกใจเกมนี้ไม่ได้อยากเล่นเกมนี้นะครับ ยังไงก็ลองฟาร์มกันดู แต่ก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่สนับสนุนพี่โดยการเอาสัตว์เลี้ยงโหดๆมาให้พี่ได้ฟาร์มเงินนะครับพี่ก็จะทำคลิปอะไรประมาณนี้มาให้น้องๆได้รับชมกันเดี๋ยวถ้าวันไหนมีสัตว์เหลือพี่ก็จะแจกนะครับแต่ตอนนี้พี่ขอทำให้ตัวพี่โหดก่อน เพื่อเป็นการฟาร์มเงินได้ง่ายขึ้นไวขึ้นจะได้มีสัตว์ออกมาดีๆเพื่อจะให้น้องกันนะครับโอเคเราก็ทำเป็น Gold เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาสุ่มเป็น Rainbow กันเลยนะครับก็มาที่ตู้นี้เลยครับ รวมเป็น Rainbow นี่ครับอันนี้มีสี่ตัวเอ่อ วัดดวงไหม <laughs> ไม่วัดดีกว่านะครับโอเค เอาตัวที่ชัวร์ๆนี่เลยครับพวกนี้เลยกดไป นี่หกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกดแปด แปดไม่ใช่เอาเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> กดผิดรีบไปหน่อยนะครับโอเคกดกดกดโอเคมันแหละ แล้วมันก็จะออกมาเป็น rainbow cat cat ไหมไม่เห็นนั้นเราก็จัดการรวมไปก่อนแล้วกันนี่แน่ ไว้พี่โหดเมื่อไหร่นะครับพี่ทำสัตว์ให้น้องๆแน่นอนแต่ว่าก็ไม่ได้ แพงเกินนะ <laughs> ตัวโหดๆโอเคกดไปกดไป กดไปกดไปนี่ครับออกมาเป็น ชื่อ คอมพิวเตอร์ อันนี้มันเป็น robot ใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็น rainbow robot ตึง เป็นไงครับ damage ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปเลย damage โหดมากนี่ครับ Saber Fox กดไป ปึ้งทำ rainbow ให้หมดทำ rainbow ให้หมดครับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำตัวละครให้ดูครับยังไงน้องๆก็อย่าลืมไปฟาร์มกันอันนี้จะเป็น ค่าเงินของ ของ map ใหม่นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า Trust Coin หรือเปล่านะ Trust Coin ค่าเงินใหม่นะครับใช้ damage ที่สูงอยู่นะในการฟาร์ม โอเค ถ้าน้องมีแต่ว่า พี่ใช้พี่เติม game pass สิบห้าตัวไปอ่ะยังไงมันก็ต้องฟาร์มเร็วกว่าน้องๆที่ไม่ได้เติมอยู่แล้วนะ เพราะว่าน้องๆจะใส่สัตว์ได้แค่เท่าไหร่เองสี่ตัวหรือหกตัวนี้เองใช่ไหม โอเคพี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนี่ไงครบแล้วโอเคปรึ๊บ จะเสร็จแล้วทำเห็นไหมเหลือ rainbow ไม่กี่ตัวเองจากสี่ร้อยตัวเหลือไม่ถึงยี่สิบตัวแล้วมั้งตอนนี้ทำ rainbow อ๋อแต่มันมี rainbow ที่พี่สุ่มมาได้อยู่แสดงมันก็ได้เยอะอยู่นะตอนนี้ก็นี่เห็นไหมตัวแรกเมื่อกี้เห็นแวบๆไหมตัวแรตัวแรก <laughs> อันนี้พี่เป็นการอัดคลิปนะครับมันก็เลย เพราะว่าเมื่อคืนพี่ทำการสุ่มนี่ไงตัวแรก ห้าร้อยยี่สิบแปด เอ็ม ตัวแรแต่ไม่ใช่ตัวแรสุดยอดนะ โอเคต่อไปเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการฟิวชั่นเดี๋ยวผมถอดสัตว์ออกก่อนนะครับเราจะไปทำการ fusion fusion เพื่อให้ได้ตัวที่สามารถ เนี่ยทำให้ได้นี่ครับตัวนี้ cat ทำให้ได้แมวนี่พี่โชว์แล้วนี่ไงเห็นไหม prototype <laughs> นี่ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านฟาร์มสบายครับตอนนี้พี่ สบายหรือเปล่าพี่ขอสัตว์เลี้ยงหน่อยไม่ให้นะครับผมใครมาขอก็ได้แต่แค่พิมพ์นะครับ ไม่มีเสียงตอบรับแน่นอน <laughs> โอเค พี่ก็จะโชว์สัตว์โอเคแล้วเราก็ไปกันเลยไปฟิวชั่น ไปฟิวไปฟิวแต่พี่ขอเรียกว่าฟิวชั่นแล้วกันถ้าพี่อ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะครับเอ้ยเหลือตัวนึงเอาออกไป นั่นแหละ นี่ครับนี่คือการฟิวโอเค ฟิวนะครับก็จะใช้แมว เจ็ดถึงแปด ตัวนะครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นนี่เลยเจ้าเหมียว แล้วก็ฟิวต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันชื่ออะไรนะเจ้าแมวตัวนี้ <laughs> พี่จำไม่ได้ Saber Fox ปึ๊บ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 เฮ้ยเจ็ดตัวพอดีแจ๋วแล้วก็จัดการฟิว อ๋อเป็นคอมพิวเตอร์ เราอยากได้แมว มันไม่ได้อ่ะนี่เราจะได้คอมพิวเตอร์มา Roblox นี่คอมพิวเตอร์ เห็นไหมเหลือสัตว์อยู่นิดเดียวเองจากสี่ร้อย สี่ สี่ร้อยกว่าตัว เหลือไม่เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไงที่พี่ต้องการคือตัวนี้เลยครับสองดาวสามตัวแล้ว ต้องการ ต้องการหกตัวแล้วมาทำเป็น rainbow นี่เราก็ กดเลยครับคอมพิวเตอร์สามตัวคอมพิวเตอร์สามตัว อันนี้พี่เช็คก่อนทักคนนึง <laughs> Roblox robot robot นี่ fuse pets นี่สามตัวแล้วกดฟิวเลยครับมันก็จะได้เป็นแมวตัวนี้ มันชื่ออะไรนะเจ้าเหมียวตัวนี้พี่จำไม่ได้อะ <laughs> ตอนนี้พี่ไม่ได้ on game เดี๋ยวก่อนนะมันชี้ไหมนี่ได้มาแล้วครับนั่นไงเห็นไหม มีโอกาสออกนี่ ที่พี่บอกตัวนี้แหละ คอมพิวเตอร์สามตัวออกมาเป็นเป็น rainbow เลยเห็นไหม ถ้าจะเอาเอาตัวนี้ต้องใช้ตั้งหกตัวแล้วก็ไปฟิวชั่นถึงจะเป็น rainbow เออคือได้คอมพิวเตอร์โอ้นี่สามตัวโอเคเดี๋ยวเอาคอมพิวเตอร์สามตัวมาทำก็จะได้เจ้าแมว rainbow ตัวนี้ Saber Cat พี่ขอเรียกว่าเป็น Saber Cat แล้วกันนะชื่อจริงๆมันอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โอเคสุ่มไปครับนี่ครับเราก็จะได้มาแล้วคอมพิวเตอร์สามตัวกดไปปึ๊บ นี่ ได้มาสองตัวแล้วนี่ไงเดี๋ยวพี่ก็จะไปทำแล้วครับสัตว์เลี้ยงสสารมืด ดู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 โอเค อันนี้ยังไม่ทำนะครับอันนี้พี่ก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอเงินมาไปสุ่มใหม่แล้วก็มาทำใหม่เพราะว่ามันต้องใช้เวลา กว่าจะได้สัตว์เลี้ยงสสารมืดแต่สำหรับใครที่มีทรัพย์นะครับก็สามารถจัดได้เลย แต่ค่าจะประหยัดเวลามันใช้หกตัวครึ่งชั่วโมง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตรงที่ทำสสารมืดนะครับนี่ไปเลย เป็นแมปใหม่ที่อัปเดตมาในซีซั่นนี้เลยเอ้ยจ้านี่เลยครับ ที่ทำสัตว์เลี้ยงสสารมืดเกมนี้เป็นเกมแนว เอ เอฟ เค นะครับชิวๆสุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วก็มาฟาร์มสุ่มสัตว์เลี้ยง นี่ครับนี่จะมีหนึ่งวัน มันจะลดตามจำนวนสัตว์เลี้ยงที่เราใช้นะครับอย่างเช่นหกตัวถ้าเราใส่ไปหกตัวมันก็จะเหลือหก สามสิบนาทีนะครับแต่ถ้าเราใช้ตัวเดียวก็ต้องใช้เวลาห้าวันนะอย่างที่เห็นเลยครับ จำนวนวันโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะทำก่อนนะไอตัวสามร้อย สามร้อยสามสิบเอ็ด เอ็ม นี่เลยครับพี่จะทำเป็นเจ้าสัตว์เลี้ยงสสารมืดนะครับพี่จะทำแค่สองตัวนี้แหละ เนี่ยถ้าใส่สองตัวจำนวนวันมันก็จะเหลือ อันนี้ไม่ <laughs> อันนี้พี่พี่พี่งงอยู่พี่งงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้สัตว์เลี้ยงสสารมืดแล้ว โอเคนี่เราต้องเข้าอันนี้ครับ เข้ามาอันนี้จะเป็นการดู ว่าสัตว์เลี้ยงสสารมืดที่เราทำมีอยู่กี่ตัวมันใส่ได้เต็มที่หกตัวนะครับ หกตัวใส่ได้แค่หกตัว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันแรกก็จะเป็นการเลือกสัตว์เลี้ยงที่จะใส่เข้าไปนี่ครับเดี๋ยวหนึ่งวันสองวันเห็นไหมใช้ Robux ค่อนข้าง Roblox เอ Robux ค่อนข้างสูงอยู่นะ นี่ถ้าใช้สองตัวก็จะเหลือเท่าไหร่นะสามวัน ถ้าใช้ตัวเดียวก็ห้าวันครับนี่เราก็จะรอกันนะครับ เดี๋ยว พอได้แล้วพี่จะทำคลิปให้ดูแน่นอนครับเจ้า Metal Robot แต่มีคนทำแล้วนะยังไงก็ไปหาดูได้ถ้าใครจะดูว่ามัน damage เท่าไหร่ยังไงโอเค นี่ครับเดี๋ยวพี่ก็จะ นี่รอสี่วันแต่ก็ห้าวันนั่นแหละเพราะเพิ่งใส่เข้าไป <laughs> ถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยนะครับผมถ้าชอบอะไรคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะใส่ไว้อีกตัวแล้วกัน ใส่ไปอีกตัวนึงไม่ต้องงงครับ cameraman <laughs> ตัวนี้มันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโกอยู่ เราต้องรวมเป็นแลมโบรพอเป็นแลมโบรแล้วเราก็มาทำโอ้ไม่อยากคิดถึง damage เลยครับผม <laughs> แต่ต้องได้ถึงตั้งหกตัวเนี่ย แต่ถ้าได้หกตัว damage ขนาดนี้อย่าเพิ่งเอามารวมก็ได้นะเอาไปฟาร์มเงินก่อน <laughs> ถ้าได้หกตัว แต่ก็แล้วแต่ครับถ้าอยากได้ตัว rare โหดๆเลยก็จัดเลยนี่ครับใส่ได้หกตัวแล้วรอเลยครับ พี่ก็จะได้สัตว์ตัวนี้ประมาณโอ้โหวันอาทิตย์เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง <laughs> นี่ครับเราก็ติดตั้งสัตว์เลี้ยงเพื่อไปฟาร์มเงินต่อ ตอนนี้พี่ก็จะฟาร์มเงินไวมากครับไวขึ้นไวขึ้นกว่าเก่า ไวขึ้นกว่าเก่า อย่าลืมมารับพวก game pass วี ไอ พี อะไรพวกนี้ทุกสี่ชั่วโมงด้วยนะครับได้เพชรเพราะว่าเพชรมันก็น่าใช้อยู่ แต่พวกสัตว์พวกนี้มันมีขายนะแต่ราคาขายค่อนข้างโหดครับ ยี่สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม อย่างนี้เนี่ยเพชรอ่ะใช้เยอะเกินครับโอเคยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผม